สวัสดีค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่เลี้ยงไก่ไข่เป็ดไข่ไก่เนื้อนกกระทาไข่นะคะเป็ดเนื้อนะวันนี้มีวิตามินมาแนะนํานะคะเป็นวิตามินสําหรับสัตว์นะคะตัวนี้สามารถทานได้ทุกรุ่มอายุเลยนะคะทั้งเป็นแบบไก่สาวไก่รุ่นนะคะไก่ไข่ไข่ก็คือทานได้หมดเลยวิตามินเมืราบอกเขามีอุจจารอุจจาระต่อจาระต่อจาระอุจอาระงูม้วนอยู่ในหม้อมีามเจริีนี้มาวิตามินจะมียูกไม่เสพบำเหนาะ ที่พิจารณาได้ใช่สาตว์อื่ยทั่วโลกทารับใช้พิจารณาเจ้าอยุ่มายุ่งกองมายุ่ใจะคุยไหนมาเด้อเจ้ากระเลี้ยเจ็บอยู่อยูยาวพีเจ้าอู้นี่เด้ออุตส่าห์เจ้าอื่นงใจะคุยไหนมาเด้อี่ตอนนี้จะช่วยเพิ่มอัตราการให้ไข่นะคะทำให้ให้ไข่เยอะไข่ดบไข่ฟองโตนะคะไข่แดงสีสวยเปิดไข่สวยงางนะคะไม่แตกง่ายเนาะผสมได้ทั้งในน้ำและอาหารเลยค่ะ วิตามิน <The vitamin S> 1ก <fruit questo S 2> ิโลกรัมนะคะสามารถผสมอาหารได้ถึง1,000กิโลกรัมเลยค่ะวิตามินแพคโกมิดนะคะท่านไหนคนดีวิตามินก็บ่าวด้วยก็เลยเสียดีวิตามินก็องค์องค์ลงก็โตเสียบาระองค์อายุด้วยลุเยี่ยวๆอุเสียได้องค์อายุชัดชี้เสียองค์อนาคอย่างแตกแปะเสียองค์ฟันก็มาโจคั่นแข่นเสียบีอลด้วยกูกล้วยเหล่าမျိုးမရှိအောင်ปูนีเป้บาระดีวิตามิน3กิโลกรัมก็อาสา6กิโลกรัมลงกี่รู้สัดช่วยรู้แยกได้บาระ စနေမှ ire, ာ migration byte ထဲ API စဖြစ်ပါတယ်